สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ เที่ยงเที่ยงเนาะ บ่ายๆนะคะ ก็มีแดดออกมาแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่ตกต่อเนื่องมา 4-5 วันเนาะนะคะ ตอนแรกว่าจะโพสต์ขาย แต่ว่าฝนตกนะคะ ก็ไม่ได้ขายเนาะ ก็ไม่ได้โพสต์นะคะ แต่วันนี้พอแดดออกก็เดี๋ยวมาแบ่งปันนะคะ ก็ต้นเดิมนะคะ ราคาเดิมนะคะ ราคาเดิมนะคะ เพิ่มเติมโตขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> สีก็นะคะ ก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เนาะ เพราะไม่ค่อยมีแดดนะคะ เนี่ยแดดกำลังมานะคะ ค่ะ ก็จะแบ่งบอนสีง้าวกวนอูนะคะ ง้าวกวนอู กวนอิมก็ยังมีอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจเนาะนะคะ กวนอูขนาดกระถาง 6 นิ้วเนาะนะคะ ก็มีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างเนาะนะคะ กวนอูขนาดกระถาง 6 นิ้ว แล้วก็ในนี้มีชิ้นผ่า 3 ชิ้นเนาะนะคะ ก็230 บาทรวมส่งนะคะ ถ้ารับ 2 กระถางก็400 บาทรวมส่งเนาะนะคะ ถ้าใครสนใจนะ นี่กระถางที่ 1นะคะ กระถางที่ 2นะคะ อันนี้ใบรู้สึกว่าอันนี้เข้มขึ้นนะคะ กระถางที่ 3เนาะ กระถางที่ 4นะคะ ยกไม่ถึง กระถางที่ 4 กระถางที่ 5 กระถางที่ 5นี่มีของสุวรรณอยู่ด้วยเนาะ กระถางที่ 6เป็นฮองเฮานะคะ อันนี้มีอยู่ 3 ต้นเนาะนะคะ มีอยู่ 6 กระถางนะคะ กระถางละ230 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าเกิดว่ารับ 2 กระถางก็400 บาทรวมส่งนะคะ แล้วก็มี อันนี้อะไร บอนสีนคราชนะคะ น่าจะหลวงราชไม่ใช่ หลวงราช หลวงราช หลวงราชเสน่หานะคะ ขนาดกระถาง 6 นิ้วตัวนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ อันนี้200 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะนะคะ มีอยู่ 2 กระถางนะคะ กระถาง200 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้กระถางที่ 2เนาะ สนใจทักนะคะ ไม่ได้ยกออกนะคะ ยกเข้ายกออก ค่ะแล้วก็ยังมีบอนสี กวนอิมเนาะกวนอิม กวนอิม บอนสีกวนอิมนะคะอันนี้230 บาทรวมส่งเหมือนเดิมนะคะ ขนาดกระถาง6 นิ้วนะคะมี1กระถางเนาะ2กระถาง3กระถางไม่4กระถางนะ2 3อันนี้ใบเหลืองละ3อันนี้ก็4กระถางเนาะถ้าใครสนใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ